ครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงแชร์ การแชร์ทีมลงของตัวบอลนะครับผมธาตุลมนะครับ บี สิบ กันว่ามันใช้ monster อะไรยังไงบ้าง ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ ห้ามประมาทบอลธาตุลมเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่เด้งบ่อยมากนะครับตระกูลบอลเด้งบ่อยมากๆนะครับ ดังนั้นควรควร control มันให้อยู่นะฮะอ่ะ monster ที่ผมใช้ rune ที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน artifact ก็ฟรีสไตล์เลยนะเพื่อนๆอืมทีนี้บอลอย่างที่ผมพูดเคยเคยพูดไปแล้วว่าบอลธาตุลมเองอ่ะมันเล่นยากเนาะ อือหือ อยากถ้าลองให้บอลได้ตีดิรู้เรื่องบอกตรง นะฮะคือผัวน้ำเนี่ยผมใช้ใน content เยอะนะเพื่อนๆก็ content พวกซิกวอลกิวอลดังนั้นนะผัวน้ำผมจะออกของกิฟฟอนนะครับคือผมใช้งานเยอะมากนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังหนักหน่วงในเรื่องของการตีซิกแบบเต็มพิกัดนะครับเรียกได้ว่ามันเร้าใจซะไม่มีนะครับผมอืมโอเค เคมาครับผมตีไป โอเคโอเคโอ้ถ้ารถเกรดไม่ตีก็เหงาอยู่นะโอเควันนี้เราต้อง <laughs> เราต้องเริ่มเลี้ยง skill แล้วครับไม่งั้นเราเดี๋ยวเราซวยได้นะครับผมอืม โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้ก็พยายามลดเกรดพยายาม control บอลให้ได้ก่อนครับเพราะถ้า control บอลไม่ได้เราอาจจะซวยได้นะครับผม แล้วก็ skill ไปจิกไข่ไปเลยครับผมถ้า control ได้แล้วก็สามารถปล่อย auto ได้เลยนะครับแต่ชั้นที่ยากต่อไปน่าจะเป็นชั้นของพวกคิเมรานะครับที่ที่ที่หนักพอสมควรนะอืมก็ตีไปครับ ตีไปตีไปอือฮึ โอเคครับตีไป Are you ready What is John อือฮึเออมันเร้าใจซะไม่มีโอเคครับโอเคครับผมอือฮึโอเคครับตบเรียบร้อยครับ easy ทีนี้มามาถึงตรงของพวกคิเมล่าแล้วนะครับกดเกรดคิเมล่าให้อยู่นะครับไม่งั้นเนี่ยโดนโดนแน่ๆคือจ้องคิเมล่าจ้องจะเล่นคุณนะครับผมบอกบอกเลยว่าโดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอือฮึ เพราะว่าคิเมล่ามันมี skill ที่ค่อนข้างชัวร์ตรง skill ที่สองนะครับผมคือถ้าความเร็วของตัวของคิเมล่าเนี่ยเร็วกว่าพวกเอ่อศัตรูมันจะเป็นการโจมตีแบบการันตี cri นะครับดังนั้นบอกเลยว่าระวังให้ดีนะครับอ่าเห็นเหมือนมันจะผ่านง่ายใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่นะเพื่อนๆ rune ของมันมันประมาณนึงอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆเป็นผู้เล่นเริ่มต้นใช้ทีมนี้ก็จริงแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมอาจจะไม่เหมือนกันนะโอเค สวยงามครับโอเคครับอันนี้ก็จะฟรีสไตล์หน่อยนะด้วยความที่เราเน้นไปทาง control เลยนะครับ control แล้วก็เป็นการเจาะ damage ทีละตัวทีละตัวนะครับผมประมาณนั้นนะฮะหลายคนถามทำไมพี่วันต้องทำหัวน้ำแม่นยำร้อยด้วยคือผมต้องการชัวร์ครับผม <laughs> คือผมต้องการชัวร์มากๆนะครับผมอืม ไม่รู้สิผมไม่ค่อยศรัทธากับแปดสิบห้ามั้ง <laughs> คือคุณก็รู้อยู่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมยังไงเออนั่นแหละอืมไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอนะฮะ อันนี้ก็ control ตัวนี้ไปนะครับผม อ่าพยายามเลี้ยงเกรดให้ดีนะครับเพื่อนๆไม่งั้นเราซวยนะครับบอกก่อนนะฮะ ชี โอเคครับ โอ้ Cowgirl เอ็ก บ่อยมากเลย จริงยอมรับ โอเค แล้วก็ auto ได้เลยครับ ถ้าเราคอน control เกจได้แล้วเรียบร้อยเนี่ย เราปล่อย auto ได้เลยนะครับ มันค่อนข้างจะ easy อยู่พอสมควรนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ตีไปครับ ตีไปฮะ ลด อ่า ลดเกจไปสวยงาม สวยงามครับพี่ สวยงามครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเลย เยี่ยมเยี่ยมเลย โอเค ทีเนี้ยมาถึงบอสแล้วก็คือล็อกบอสได้เลยนะครับ จริงๆก็สามารถล็อกบอสได้เลยนะครับ แต่ตัวอื่นไม่ต้อง ไม่ต้องสนใจน้องก็ได้ครับผม อ่า ลดเกจไปสวยงาม อ่า สวยงาม ตีไปครับผม ตีไปฮะ ตีไป ลดเกจไป ตีไปครับผม ตีไปฮะ จิกไข่ โอ้โห easy bro มากนะครับผม ก็อัดคลิปยังวะ เออ อัดแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวของไอชั้น บี สิบ นะครับผม ใครที่มีทีมยังไงก็สามารถแชร์ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้มานาผมเหลือ แปดหมื่น นะครับ ลืมไปว่าวันนี้มีซีกวอลนะครับ ก็ <laughs> ไม่ได้เตรียมมานาไว้นะครับผม ยกรูนทีคือหมดตัวนะครับผม เรียกได้ว่าเจ๊งกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ อันนี้ก็สภาพซีกวอลที่เราเจอก็ easy อยู่นะครับผม ค่อนข้างสบายนะครับ ไม่ได้ตึงมาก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 มายเหมือนแต่ก่อนนะครับผม โอ้ ถ้าตึงมากมายเหมือนแต่ก่อนนี่คือไปก่อนนะจ๊ะ WAN KUNG ลาแล้วนะจ๊ะ กันได้ เอ้ย เรา WAN KUNG กันได้อยู่ครั้งหนึ่งนะครับผม มา เยี่ยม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 นะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม see you next time นะครับ บุยบุย